สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดน้องใหม่ของประเทศไทย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีชายแดนติดกับแม่น้ำโขง ที่นี่มีความน่าสนใจหลากหลายมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเพณีวัฒนธรรม รวมไปถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่ และมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย บรรยากาศตอนเช้าแบบนี้ ผมได้ยินมาว่ามีหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือตลาดนัดไทยลาว ที่นี่เป็นแหล่งซื้อขายสินค้าต่างๆ มากมายนะครับ ทั้งจากพ่อค้าแม่ค้าชาวไทย แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่ข้ามมาจากฝั่งลาวเอง ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
นักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดบึงกาฬมักจะเริ่มเช้าวันใหม่ด้วยการเดินเล่นช็อป ชม และชิมกันที่ตลาดนัดไทยลาว ทุกๆเช้าวันอังคารและวันศุกร์จะมีพ่อค้าแม่ค้าชาวลาว ข้ามแม่น้ำโขงเอาของมาขายร่วมกับพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยในตลาดแห่งนี้ ซึ่งสร้างสีสันความสนุกสนานและความแปลกตาได้ไม่น้อยสำหรับเสน่ห์ของตลาดแห่งนี้ก็คือมีคนไทยและคนลาวเดินมาเลือกซื้อสินค้ากันอย่างไม่ขาดสาย ชวนให้เพลิดเพลินกับการจับจ่ายพืชผักผลไม้ที่หาได้ยากในไทย รวมไปถึงของป่าที่หายากจากฝั่งลาว ซึ่งบางครั้งเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ก็มีวางขายอยู่ที่นี่
อยู่นี่นะครับ
เช่น จิ้งจกเก้าหาง ไว้ทำเครื่องรางของขลังให้หนุ่มรักสาวหลง
ของแปลกๆเยอะ
พืชและว่านสมุนไพรต่างๆ อาหารสดพวกปลา ปู กุ้ง กบ เขียด ก็มีให้เห็นอยู่หลายร้าน รวมไปถึงผักผลไม้สดๆหลากหลายชนิด หรือของบางอย่างที่ชื่อไม่คุ้นหู แต่หน้าตาน่ารับประทานก็มีมาก รวมไปถึงอาหารพื้นบ้านเช่น ปอเปี๊ยะเวียดนาม ต้มเส้น ข้าวจี่ ก็หารับประทานได้ไม่ยาก นอกจากสินค้าประเภทอาหารแล้ว ยังมีผ้าซิ่น ผ้าไหม เสื้อผ้า ของใช้วางขายหลากหลายตามสไตล์ตลาดนัด บนระยะทางยาวกว่า สอง กิโลเมตร โดยตลาดแห่งนี้เริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ หกโมงเช้าจนถึงเที่ยงวัน บรรยากาศช่วงนั้นจะได้ยินเสียงการต่อรองราคาเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาลาว ซึ่งสามารถสื่อสารกันได้ไม่ยาก เลยจากตลาดลงมาทางใต้จะเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ชื่อบึงกาฬซึ่งเป็นที่มาของชื่อจังหวัดนี้โดยนักท่องเที่ยวสามารถชื่นชมวิวยามพระอาทิตย์ตกดินได้ หรือถ้าใครอยากเดินทางข้ามไปฝั่งลาวก็สามารถทำได้โดยไปขึ้นเรือข้ามฟากที่ด่านศุลกากรบึงกาฬหรือจุดผ่านแดนบึงกาฬปากซัน ด่านแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองบึงกาฬประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรซึ่งในฝั่งปากซันนั้นเขาก็มีตลาดเช่นกันนะครับและคนลาวส่วนใหญ่จะข้ามมาขายสินค้าที่ฝั่งไทยมากกว่าซึ่งเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ากว่าขายที่ปากซันแน่นอนครับ ตกบ่ายตลาดนัดไทยลาวจะเงียบตัวลงแม่ค้าชาวลาวเก็บของเสร็จ ก็จะจับจ่ายแวะซื้อหาสินค้าอาหารแห้งจากฝั่งไทยกลับไปเพื่อนำไปขายทำกำไรอีกต่อที่ฝั่งลาวโดยกลุ่มแม่ค้าชาวลาวจะว่าจ้างรถตุ๊กๆไปส่งที่จุดผ่านแดนบึงกาฬ นักท่องเที่ยวท่านใดอยากสัมผัสวิถีชีวิตผมขอแนะนำที่ตลาดนัดไทยลาวเลยครับตลาดนัดกลางใจเมืองบึงกาฬ ที่นี่เป็นสีสันให้จังหวัดบึงกาฬที่ใครมาก็ต้องติดใจ เพราะนอกเหนือจากจะได้ของติดไม้ติดมือกลับไปแล้วท่านผู้ชมยังจะได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่และมิตรไมตรีจากการเจรจาต่อรองราคาสินค้าผ่านตลาดนัดเล็กๆที่คึกคักนับได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากและน่าประทับใจ
นี่ครับคุณผู้ชม สินค้าจากประเทศลาว สบู่ฝุ่นพลัง power สำหรับด้านหลังนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นบึงกาฬนะครับเป็นที่มาของชื่อจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับแล้วก็ติดกันกับบึงกาฬฝั่งนี้จะเป็นตลาดนัดไทยลาวที่เราได้เดินชมเมื่อสักครู่นะครับอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ผ่านมาแถวจังหวัดบึงกาฬหรือว่ามาท่องเที่ยวที่บึงกาฬ ทุกวันอังคารและวันศุกร์นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับจนถึงสักประมาณเที่ยงวันเนี่ยอย่าลืมแวะมาที่ตลาดนัดไทยลาวนะครับรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนส่วนวันนี้ ผมและทีมงานขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ